ขอขอบคุณคุณพดุงรัตน์อุทัยวัฒน์ด้วยนะครับ สู้ๆครับผม ขอขอบคุณคุณทันพิสิทธิ์สถิตเสถียรด้วยนะครับกำลังใจสำหรับ3ตอนรวดครับ ขอบคุณครับ ขอขอบคุณคุณธนโชติเพ็งบุญด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณมากครับ ขอขอบคุณการโดเนทสนับสนุนผ่านทางธนาคารบัวหลวงด้วยนะฮะ ขอขอบคุณคุณชานนท์พลับพลา จาก Max Armor เรื่องหมดยุคพระเอกเกิดใหม่ด้วยระบบโคตรเลว ขอบคุณมากครับ FC ตัวจริงเลย ขอขอบคุณคุณจำลองประเสริฐสังด้วยนะครับ ค่าน้ำครับ แหมช่วงนี้แอดเจ็บคอมากเลยครับ ขอบคุณมากเลยจริงๆ ขอขอบคุณคุณอังคณาทรัพย์อนันต์ด้วยนะครับ ครั้งหน้ามีอะไรก็พูดคุยกับทีมงานได้นะครับ
ก่อนที่จะไปรับชม เพื่อนๆสามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe และ Donate เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้นะครับ
ดาบแห่งเปลวเพลิง ระดับพลังของข้าในตอนนี้นั้น สามารถเทียบได้ทัดเทียมกับระดับครึ่งก้าวเข้าสู่ระดับยอดฝีมือ แต่ว่าถ้าหากว่าข้าต้องเผชิญหน้าตรงๆกับระดับยอดฝีมือในขั้นจิตวิญญาณทะเลจริงๆแล้วล่ะก็ข้าคิดว่าข้าอาจจะไม่สามารถมีชีวิตรอดก็ได้ แต่ถ้าหากว่าข้าใช้ลูกแก้วดาบแห่งเปลวเพลิงแล้วล่ะก็ ข้าก็อาจจะมีโอกาสประมาณ 50% ในการสังหารเจ้านั่นลงได้ และถึงแม้ว่าข้าจะไม่สามารถสังหารมันลงได้ ข้าก็ยังมั่นใจว่าข้าน่าจะหลงเหลือพลังแห่งจิตวิญญาณเพียงพอที่จะใช้หนีออกไปจากที่นี่ได้ แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยของข้าเอง ข้าควรจะหาวิธีหลอกล่อให้เจ้านั่นเผลอเปิดโอกาสเพื่อที่ข้าจะได้โจมตีตรงจุดอ่อนของมัน ซูซิน นี่เจ้ากำลังจะปฏิเสธข้อเสนอของท่านผู้อาวุโสเฉินอย่างนั้นเหรอ <laughs> ผู้อาวุโสเฉิน นี่ท่านไม่คิดว่าสิ่งที่ท่านเรียกขอมานั้นมันมากเกินไปหน่อยอย่างนั้นหรือ ที่ข้าเอ่ยปากเรียกท่านว่าผู้อาวุโสเฉินนั้น ก็ถือว่าข้านั้นได้ให้เกียรติท่านมากแล้ว เพราะจริงๆแล้วเจ้าก็ไม่ได้มีค่าอะไรเลยในสายตาของข้า และสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขตจางหนิงแห่งนี้นั้นก็ล้วนแล้วแต่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเจ้า ฮะ เฮ้ย ซูเซน เจ้าพูดได้ดีนี่ ในฐานะผู้บ่มเพาะพลังแล้ว เจ้านั้นนับว่าเป็นผู้ที่เย่อหยิ่งที่สุดเท่าที่ข้าเคยพบ ในเมื่อเจ้าต้องการเช่นนี้งั้นในวันนี้ตาแกยังข้าจะขออาสาสั่งสอนเจ้าเอง เฮีย <coughs> ข้าจะขอสั่งสอนเจ้าเองว่าอะไรคือคำว่าเคารพต่อผู้อาวุโส ฮะ นี่คือแรงกดดันที่ปลดปล่อยออกมาจากผู้ที่อยู่ในขั้นยอดฝีมืออย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าครั้งนี้ข้าจะต้องทุ่มสุดตัวซะแล้วสิ แรงกดดันนี่มัน หลี่หัวเจ้าเป็นยังไงบ้าง เฮ้อ ฮ่าฮ่าฮ่าด้วยแรงกดดันอันมหาศาลขนาดนี้แค่คิดว่าต้องไปท้าทายเจ้านั่นก็ต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ เฮ้อ เจ้าจะสั่งสอนข้าอย่างนั้นเหรอ ก็ได้งั้นเรามาดูกันสิว่าใครจะสั่งสอนใครกันแน่ ในเมื่อเจ้าได้เคยหลีกหนีไปจากเรื่องทั้งหมดและเก็บตัวฝึกฝนอยู่คนเดียวเจ้าก็ควรจะหดหัวอยู่แต่ในที่ของเจ้าและไม่ควรออกมาโลดโผนอยู่ที่โลกภายนอกอีกตลอดชีวิตของเจ้า เจ้านั้นไม่คู่ควรที่จะมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องในเขตจางหนิงแห่งนี้ เฮ้ยบังอาจ ตายซะ รับนี่ไปซะ ดาบแห่งเปลวเพลิง ฮะ ทำไมระดับครึ่งก้าวเข้าสู่ระดับยอดฝีมืออย่างมันถึงได้สามารถควบแน่นพลังแห่งจิตวิญญาณได้มากมายมหาศาลขนาดนี้กัน นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน อะไรกันเมื่อกี้นี้มันคือทักษะอะไรกันแน่หรือว่ามันจะเป็นการควบแน่นของพลังแห่งจิตวิญญาณในระดับยอดฝีมือกันนะ เฮ้ยเฮ้ยนี่มันอะไรกันวะเนี่ยทักษะที่สามารถปลดปล่อยออกมาเป็นเปลวเพลิงได้อย่างนั้นเหรอ ทำไมทักษะนี้มันถึงได้รุนแรงขนาดนี้กันเนาะ ไอเจ้าซูซินตอนนี้มันสามารถสังหารคนระดับยอดฝีมือได้ภายในกระบวนท่าเดียวแล้วอย่างนั้นเหรอ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยนี่มันชักจะไม่ตลกแล้วนะอย่าบอกนะว่าระดับพลังของเจ้าซูซินมันอยู่ในระดับปราสาทศักดิ์สิทธิ์แล้วอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะว่าดาบแห่งเปลวเพลิงที่ข้าใช้นั้นจะใช้พลังแห่งวิญญาณมากขนาดนี้ตอนนี้พลังจิตวิญญาณของข้านั้นแทบไม่เหลือแล้วซะด้วยสิ ฮ่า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  ข้าไม่คิดมาก่อนเลยนะว่า พลังการบ่มเพาะของท่านซูนั้นจะแข็งแกร่งถึงเพียงนี้จอกนี้ข้าขอดื่มให้ท่านก็แล้วกัน <laughs> ท่านนั้นก็กล่าวเกินไปท่านหัวหน้าฉีจริงๆแล้วข้านั้นก็เป็นคนที่มีกฎของตัวเองอยู่และถ้าหากว่าไม่มีใครแหกกฎข้าแล้วก็ทุกๆคนก็จะสามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุข เฮ้ย พูดถึงเรื่องกฎจริงๆแล้วพวกเราก็ควรจะอยู่กันแบบสงบสุขถ้าหากว่าทุกๆคนนั้นยังคงทำตามกฎกันอยู่แต่ว่ามันก็มักจะมีบางคนที่ชอบแหกกฎและสร้างปัญหาอยู่เรื่อยๆท่านว่าเรื่องนี้จริงไหมล่ะท่านหัวหน้าเหมง น้อย หลีหัว <laughs> ฮะ ท่านหัวหน้าเหมง ท่านหัวหน้าเหมงได้โปรดช่วยข้าด้วยข้าได้มอบเงินเก็บทั้งหมดตลอดระยะเวลากว่า100 ปีของกลุ่มซินชูให้กับท่านไปหมดแล้วนะ ท่านหัวหน้าเหมงอยู่ๆท่านจะมากลับคำพูดของท่านไม่ได้นะ หุบปากซะ <laughs> ท่านนี่ช่างไร้ความปราณีจริงๆเลยนะ ท่านหัวหน้าเม้ง นี่ขนาดเจ้าพวกนั้นยอมมอบเงินให้ท่านไปตั้งเยอะนะเนี่ย ฮะ ฝากไว้ก่อนเถอะสูซิน ท่านหัวหน้าซูในเมื่อเรื่องมันได้มาถึงขั้นนี้แล้วงั้นพวกเราจะขอตัวกลับกันก่อนก็แล้วกัน เชิญพวกท่านกลับไปก่อนกันได้เลย ท่านหัวหน้านี่พวกเราจะปล่อยให้สมาคมสามยอดฝีมือกลับไปอย่างนี้จริงๆอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้กลุ่มอินทรีย์ของพวกเรานั้นกำลังอยู่ในช่วงพัฒนาและเติบโตขึ้นแบบก้าวกระโดดการที่พวกเราจะไปสร้างความขัดแย้งเพิ่มเติมในช่วงเวลานี้นั้นมันจะไม่เป็นผลดีกับกลุ่มของพวกเราอย่างแน่นอน และถ้าหากว่าพวกเราอยากจะครอบครองเขตจางหนิงแห่งนี้แล้วก็มันก็ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่พวกเราจะต้องจัดการ คืนนี้พวกเราจะโจมตีและยึดพื้นที่ทั้งหมดของกลุ่มมหาสมุทร มีพวกเจ้ารู้สึกกันหรือเปล่า จริงๆแล้วเจ้าซูซินนั้นยังไม่มีพลังมากพอที่จะทัดเทียมกับคนในระดับยอดฝีมือ สิ่งที่เจ้าพูดนั้นก็จริงอยู่การโจมตีของเจ้านั่นอาจจะรุนแรงมากก็จริงแต่ว่าหลังจากที่เจ้านั่นใช้การโจมตีนั้นเจ้านั่นก็แสดงความล้าอย่างมากออกมาให้พวกเราได้เห็นกัน และถ้าหากว่าเจ้าซูซินมันมีนิสัยอย่างที่ข้าได้ยินมาจริงๆแล้วก็ข้าว่าหัวหน้าเม้งก็คงจะไม่มีทางมีชีวิตรอดกลับไปอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าซูซินในตอนนี้จะยังไม่มีพลังมากพอที่จะทัดเทียมกับระดับยอดฝีมือแต่ว่าข้าว่ามันก็เป็นแค่เรื่องของเวลาเท่านั้น และดูจากความทะเยอทะยานของเจ้านั่นแล้วข้าคิดว่าข้าคงไม่ต้องพูดอะไรมากไปกว่านี้พวกเจ้าก็น่าจะเข้าใจว่าข้าต้องการสื่ออะไรกันแน่ งั้นพวกเจ้าทั้งสองคน ก็เตรียมตัวเอาไว้ให้พร้อมก็แล้วกัน